ค่ะ The Beach กลางกรุง เหมือนสวนสยามทะเลกรุงเทพไหม <chuckles> น่าลงไปว่ายน้ำ เหมือนน้ำแบบสวนสยามอะไรเงี้ย
เย้หยุด รถแม่ มีเรือด้วย
ใช่มีเรือด้วย กิจกรรมอะไรคะ
พ่ออยาก แม่จะพูดกิจกรรมพ่อแม่ทุกกิจกรรม
<chuckles> อืมอืมอืมของเล่นเยอะมาก ของเล่นเด็กน้อยเยอะมาก <chuckles> โอ้ขี้บ่นไปอีก น้องสนุกไหมคะ หน้าดำไหมเราอ่ะ <chuckles> อ๋อค่ะ ของเล่นเด็กน้อยเยอะจริงๆค่ะ
มัน
มานี่ ไม่ไปได้ไหมแม่จะไปเดินชม
ไปเลยค่ะ
ไปไหมคะ
นี่ค่ะแม่เห็น
ใส่รองเท้าก่อนเร็ว อาหารมาแล้ว
ข้าวเขา
ต้มยำทะเล นี่ปลาอะไรนะปลากระพงทอด สมุนไพร ยำทะเล แล้วก็เหลือพิซซ่าอีกอย่างหนึ่งนะคะเซตนี้
เอานิดหนึ่ง
ซื้อเป็นเซต
ไม่ล่ะตัก
ปลาหมดแล้วจ้าพิซซ่ามา
ชาชาลูกชา น้ำชาลูก
เซตนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะจ๊ะ
ยายตีเลยไปเอาใส่ทำไม
เดี๋ยวพาไปดูอะไรนะ ไปดูแอเรียล แอเรียล
น้อง ค่ะ ค่ะ
อ้าวเราไม่ไปดูแอเรียลก่อนเหรอ
นู่นไปตรงค็อกเทลตรง
โอ้ยดูสีน้ำสิ
อย่ากระโดดนะคะคุณดาวเรืองอย่ากระโดด
เขียวเขียว ยังไม่โดดน้ำหรอคะ อันนี้บรรยากาศโดยรอบของร้านนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูกัน
นี่นะครับเออนี่นะครับผม
<chuckles> ไปไหนแล้วไปดูเอเรียลกันดีกว่า เนี่ยอันเนี้ยที่นั่งรังนกน่ารักมากเลยเนี่ย เป็นรังนก น่ารัก น้องไปดูแอเรียลแล้ว
น้องไปไหนแล้ว
น้องไปดูแอเรียลนู่น โอ้ยมุมถ่ายรูปเขาเยอะอยู่ค่ะ
ขนม
ใช่
ขอย้ายไปโต๊ะ
ไม่ยกขึ้นมา โอเค ถ่ายรูปสวยๆ หันมามองหน้าหน่อยค่ะ มานี่เร็ว มาถ่ายรูปกับแอเรียลแล้วค่ะ
มาน้องเร็วน้อง
แอเรียลสวยด้วย เด็กชอบเลย แอเรียลสุดสวยเลย ดูสิน้ำสิ นี่มีที่นั่งห้องแอร์ ว้าว <chuckles> โอ้ ไม่เลี้ยวค่ะ ต้นคริสต์มาสเหรอ
น้องห้อยเลย
ปลาลูก
ทำข้าวหลุดอ่ะ ทำข้าวหลุด
มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ตอนนี้ประมาณสี่โมงก็จะมีความมีแดด อืม เตาเตา <chuckles> ขังเลยค่ะ ออกมาไม่ได้ อืม บรรยากาศดีนะ ตอนเย็นๆต้องมาเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะกลางวันนี่จะแดดร้อนมากเลย มุมนี้จะอยู่ติดกับ เอ่อ บึงเหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คลอง <chuckles> มีวิวนี้ด้วยสวยเชียวธรรมชาติ วิวน้ำ วิวน้ำ อืม ใช่ มีวิวน้ำด้วยค่ะ ไปดูด้านในต่อเลย โห มีต้นไม้ใหญ่ ต้นโพเลยเนี่ย มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะที่นี่ สวยจังเลย มาถ่ายให้ค่ะ เสร็จแล้ว ชิลกลางแดด ดูสีนี้ เนี่ยบ้านรังนก ไม่ใช่บ้านรังนก ที่นั่งรังนกน่ารักมาก เออ สี สี สีน้ำแบบเขียวมากค่ะ มองไม่เห็นตัวปลาเลย <laughs> ถ้าเย็นๆน่าจะบรรยากาศดีมากนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยน่ารัก ที่เป็นที่นั่งแบบรังนกรังนกเนี่ยน่ารักมาก สีขาวก็น่ารัก น่าซื้อไปตั้งที่บ้านเลยอะ โอ้โห น่ารักจังเลย ไปค่ะ นี่ มุมนี้ก็สวย มุมถ่ายรูปเยอะมากค่ะ ใครมาแถวนี้ก็แวะมาเที่ยวได้เลย ว้าว มุมของเล่นเด็ก ใช่ค่ะ มีหนอนด้วย มุมของเล่นเด็กก็กว้างมาก
เราวิ่งไปดิ
ให้เล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะ ดูหนอน เกลือกกิ้งกันเลยทีเดียว <laughs> มีเต่าหนึ่งตัว กี่ตัว อ๋อ สองตัว
ขอให้อาหารมันได้ไหม
โอ้โห น้ำเป็นสีแบบเขียวมากเลยจ้า
แม่คะหนูขอไปหนูขอไปเล่นได้ไหมคะ
ไปเล่นสไลเดอร์เหรอคะ ไป The Beach กลางกรุง มาทานข้าวที่ The Beach กลางกรุงลาดกระบังนะคะ ดูบรรยากาศโดยรวม
อาที่นะ
อันนี้มุมด้านหน้า อุ๊ยมีต้นตะบองเพชรด้วย สวยเลย มุมถ่ายรูปเยอะจริงๆค่ะ นี่ก็มาครั้งแรกเนาะ อาหารราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะคะ ก็โอเคแหละ ก็รสชาติก็ไม่ได้แบบว่ารสจัดจนเกินไปนะคะ รสกลางๆบรรยากาศโดยรอบที่นั่งเยอะมาก รองรับคนได้เยอะ มีที่ถ่ายรูปเยอะ วิวดี วิวสวย อ่า ดูตรงนี้ดีอื้อหือ เหมือนสวนสยามเลยอ่ะ น้ำพุ่ง <chuckles> อ๋อ ใครผ่านไปผ่านมา ก็แวะมาทานอาหาร หรือกินกาแฟกินขนม เขามีหมดนะคะที่นี่ เป็นทั้งคาเฟ่ด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยเลย สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปค่ะ กลับแล้ว